สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับจะมารีวิวแกะกล่อง test เครื่องก่อนส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับจะปรับสีให้เลยนะครับ แต่ก่อนปรับสีเราต้องขออนุญาตจากทางลูกค้าก่อนว่าจะให้เราแกะกล่องปรับตั้งค่าให้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ Epson Laser แอล สองร้อย ดับเบิลยู ความสว่าง สี่พันสองร้อย ลูเมนรุ่นนี้นะครับสามารถฉายหนังกลางแปลงได้จอ สิบสอง เมตรแสงสีสวยๆเลยนะครับผมและรุ่นนี้เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับ อ่าเปิดฉายต่อเนื่องได้เป็น สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ เหมาะสำหรับหนังกลางแปลงมากๆเลยนะครับ เรามาแกะกล่องกันนะครับผมว่าภายในมีอะไรกันบ้างนะครับ จากโรงงานนะครับ นี้เราจะแกะกล่อง test นะครับ ระบบภาพปรับแต่งสีให้กับลูกค้าเลยนะครับผม เครื่องนี้ส่งเชียงรายครับพรุ่งนี้ แกะกล่องของใหม่กันเลยนะครับ นี่นะครับผมอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับก็จะเป็น สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมแล้วก็สาย power นะครับก็จะมีรีโมทแถมถ่านนะครับผมนะก็จะเป็นคู่มือในการใช้งานนะครับ แล้วเราจะแกะกล่องตัวเครื่องมาให้ชมนะครับนี่เลยนะครับยกกล่องลง นะครับ เรามีลูกน้องนะครับ เครื่องนะครับ ตาแบบนี้นะครับ นะครับผม เครื่องสวยงามนะครับ จากบริษัทเลย นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ Epson Laser EB แอล สองร้อย ดับเบิลยู นะครับความสว่าง สี่พันสองร้อย ลูเมนความละเอียดภาพเป็น เอช ดี นะครับ โอเค อันนี้เราก็มาเปิดเครื่องเลยนะครับจากการเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับนะครับ นี่นะครับก็จะเกิดเมนูแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ทำการปรับโฟกัสนะครับที่หน้าเลนเห็นไหมครับโฟกัส ทำตัวหนังสือให้ชัดนะครับ จากนั้นเราก็ นะครับ กด enter เลยนะครับผม อันนี้ เราก็มาเลือกเมนูนะครับให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านก็อายุเยอะบางทีไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับนะครับว่าจะเปลี่ยนยังไงอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นไทยแล้วนะครับ พอเปลี่ยนเป็นไทยเสร็จนะครับ แล้วกดออกไป กดถัดไปเลยนะครับแล้วก็ตอบ yes เลยนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับผมนะฮะ สิบหกต่อเก้า เสร็จแล้วก็ ออกไปเลยนะครับ เสร็จสิ้น นี่นะครับผม นี่อันนี้ เราก็มาปรับสีนะครับ ปรับสีให้กับลูกค้านะครับ ถ้ามาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะอยู่ในโหมดการนำเสนอนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกโหมดสีนะครับ มี dynamic นำเสนอแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ แต่โดยส่วนมากนะครับ เราฉายหนังกลางแปลงเราจะใช้ dynamic นะครับ เพราะเราต้องเอาไปสู้กับแสงไฟนะครับผม การปรับตั้งค่าความสว่างนะครับ ค่าสีนะครับ ความสว่างของโปรเจคเตอร์นะครับ เราจะไม่แตะต้องนะครับ เราจะอยู่ที่คงที่ ห้าสิบ นะครับ มาตรฐานนะครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับคือเรื่องสีนะครับ ความอิ่ม ความอิ่มตัวของสีนี่คือการปรับสีนะครับ โดยปกติแล้วเราจะปรับไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบหก ประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ความเข้มของสีก็คือค่า contrast นั่นเองนะครับ ที่ว่าสองล้านห้าแสนต่อหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ นะฮะว่าว่าเราจะปรับยังไงครับ แต่โดยส่วนมากนะครับ เราจะมีลดนะครับ เราจะลดเราจะไม่เพิ่ม แต่ถ้าเราไปฉายกลางแปลง ที่มีแสงไฟเยอะๆให้เราเพิ่มนะครับ เพิ่มก็อย่าเจอเกิน ห้าสิบห้า นะครับ ก็จะเร่งความสว่างได้เล็กน้อยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สอง โหมดสี สองสาม โหมดนะครับ โหมดภาพยนตร์บางทีหลายๆคนชอบดูในบ้านนะครับ อันนี้เราจะปรับไปที่สีนะครับ เราจะเร่งสีไปที่ประมาณ หกสิบ เลยนะครับ ตัวนี้ หกสิบ สีก็จะดู สดใสเลยนะครับ ส่วนความอิ่มของความเข้มของสีเราจะตัดไว้ที่ หกสิบ เลยนะครับ นี่นะครับ เราจะตั้งไปเลย แล้วก็โหมดการนำเสนอ การนำเสนอนี่ก็จะให้ภาพนุ่มนะครับ แล้วก็การ present เกี่ยวกับตัวหนังสือนะครับ พวกงาน Word PowerPoint อะไรเงี้ยครับ เราเอามาฉายหนังได้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่ หกสิบ เช่นกันนะครับผม นะครับ ไว้ที่ ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้สี ห้าสิบห้า อ่ะ อันนี้เราจะลอง test นะครับ test test ภาพให้ดูนะครับ อ่า มาชมภาพวิดีโอกันนะครับ ในการปรับแต่งสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสีสันนะครับ นี่เลยนะครับ สีสดใสเลยนะครับผม อ่ะ เปิดไฟพ่อหน่อยลูก
ได้ครับ
นี่อันไหนเราเปิดไฟแล้วนะครับ สู้แสงไฟได้สบายทุกหลอดเลยนะครับ สี่หลอดนะครับไฟ
หกหลอดไปเลยครับพ่อ
อ่า นี้เราเปิดไฟหกหลอดเลยนะครับ ทั้งหน้าจอเลยนะครับ สู้แสงไฟได้สบายนะครับ นี่นะครับ ห้องสว่างมากเลยนะครับ ดูจากพื้นห้องนะครับ ความสว่าง สี่พันสองร้อย ลูเมนครับ อี บี แอล สองร้อย ดับเบิลยู นะครับ เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์จาก Epson นะครับผม ศักยภาพฉายนะครับ จอ สิบ เมตร สิบสอง เมตร สบายๆนะครับ ดูจากศักยภาพในการเปิดไฟทุกหลอดเลยนะครับของบ้านนะครับ นี่ครับ เราก็จะปรับแต่งสีให้ลูกค้าก่อนส่งทุกครั้งนะครับ แต่ก่อนที่เราจะปรับแต่งสีเนี่ยครับ เราก็จะขออนุญาตลูกค้าก่อนนะครับ ว่าจะถามก่อนว่าจะให้ทางร้านปรับสีให้เลยไหมนะครับผม นะถ้าลูกค้าบอกว่าอนุญาตให้ปรับเราก็จะปรับแต่งให้เลยนะครับ แต่ลูกค้าบางท่านก็อยากว่าจะจะไปแกะกล่องเองอะไรเงี้ยก็ เราก็จะไม่แกะกล่องปรับสีให้นะครับ แล้วลูกค้าก็ค่อยโทรมาถามวิธีการปรับอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับชมตัวเครื่องนะครับ
มา ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง
รีวิวนะครับผม ให้ชมแกะกล่องส่งลูกค้านะครับ
มีใครในหัวใจ
โรงหนังในบ้านนะครับ ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับจำหน่ายโปรเจคเตอร์ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Panasonic Epson นะครับผม BenQ Acer นะครับแต่แบรนด์หลักที่เราจำหน่ายนะก็จะเป็น Panasonic แล้วก็ Epson นะครับเพราะว่าเหมาะกับหนังกลางแปลงมากที่สุดนะครับผม ขอจบการรีวิวนะครับ แกะกล่อง test เครื่องปรับแต่งสีก่อนส่งลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Epson EB-L สองร้อย ดับเบิลยู นะครับราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สนใจสั่งซื้อ inbox กันเข้ามานะครับมีราคาลดพิเศษนะครับ ต่ำกว่าป้ายนะครับต่ำกว่าราคาปกติอีกนะครับผม สวัสดีครับ
อ่อนแอเบิ่งบาดแต่หัวใจสิเพ สิเพ สิเพ